สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมาเด้อค่ะมื้อนี้มากินตำกุ้งสดนำกันค่ะ มื้อนี้แพรวาจัดมาได้เป็นผักกับก็คืออัน ผักชะอมหรือว่าผักขานะคะแล้วก็หน่อไม้ค่ะจากสวนแพรวานะคะแล้วก็ผักกระเฉดข้างรั้วค่ะ มาเด้อค่ะเป็นตาแซ่บขนาด <laughs> เมนูครั้งแรกที่เป็นกุ้งสดนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นกุ้งลวกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิเป็น กุ้งดิบเองเนาะค่ะเนาะ สิเป็นจังใดเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะคะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ แนมแล้วก็โอ้โห เห็นจังซี่แต่ว่าจานใหญ่ๆเด้อค่ะเพราะว่าผ้าถาดแพรวาใหญ่กว่าโตแพรวาหลาย แบบ กางออกมาจังซี่เลยนะคะ มาค่ะบ่เว้าหลายมากินกันเลยค่ะมาเด้อค่ะ ขออนุญาตจิ้มน้ำเบิ่งก่อนเด้อค่ะ อืม อืมจั่งซี้เลยค่ะ แซ่บ อืมขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ อืมกุ้ง จะแซ่บ <laughs> อืม อืม อร่อยมาก แซ่บ อืม แซ่บจั่งซี้เลยค่ะ อืม แซ่บขนาดสีนะแม่เนาะ อืม เข้มข้นค่ะ อืม ชอบ อืม ชอบ ชอบค่ะ ช่วงนี้แพรว่าจะพักก่อนนะคะระหว่างรอเกี่ยวข้าวค่ะว่า นัดคิวอันเกี่ยวข้าวไว้อยู่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันฮอดคิวแพรวาเนาะค่ะเนาะ ก็รอก่อนไปไสบ่ทันได้ค่ะ ผู้ใดได้เกี่ยวก่อนโอ้จะแม่นโชคดีหลาย <laughs> ตอนนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวของปีนะคะข้าวใหญ่หรือว่าข้าวปีนั่นเองนะคะ ปีนี้ผู้ใดก็ได้ข้าวหลายหมดทุกคนเนาะค่ะ ฝนดีขนาด ทุกคนบอกว่าเป็นร้อยเป็นร้อย <laughs> แต่ข้าวแพรวาจักสิเป็นสภาพจั่งใดนะคะ เพราะว่าน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมแล้วแต่แต่ว่าก็ลดไวอยู่ค่ะน้ำแล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะค่ะ เผ็ดสะใจเลยค่ะ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะค่ะ อืม อืม จั่งซี้เลยยายน้อยบ่ได้เข้าพานำเด้อค่ะ เพราะว่าแพรวาบอกให้กินก่อน น้ำอืม หอยก็มี อืม ตอนบักหุ่งกับแม่นแซ่บแซ่บกรอบกรอบหวานหวาน บักหุ่งอันนี้ค่ะ อืม โอ้ย เผ็ดน้ำท่วมตาไหล <laughs> เผ็ดแบบแซ่บแบบจวง <coughs> อืม กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ อืม หวาน หน่อไม้สดๆค่ะ น้ำมันมัน อืม พอส่ำนี้เนาะค่ะ เผ็ดบ่ไหวแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรวาด้วยนะคะ กดจังไรกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ